เวียร์ ศุกลวัฒน์ชื่นชมวิคกี้ว่าที่ภรรยาสุดสวย พร้อมเผยอาชีพปัจจุบัน เรียกว่าข่าวลือเป็นเรื่องจริง เมื่อพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศออกมาประกาศชัดว่ากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับวิคกี้แฟนสาวนอกวงการในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวของพระเอกอันดับต้นๆของเมืองไทย เรื่องราวชีวิตของสาววิกกี้จึงเป็นที่สนอกสนใจไปตามๆกันด้วย ครั้งก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตได้ออกมาเล่าเรื่องราวว่าสาวหน้าหวานคนนี้เรียนจบปริญญาโทจากต่างประเทศ ดีกรีเกียรตินิยม และอดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตส ปัจจุบันเป็นผู้บริหารเครื่องสำอาง และมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย ล่าสุดเวียร์ได้ออกมาเปิดเผยด้วยตนเอง ถึงว่าที่เจ้าสาวว่าทั้งคู่ได้คบกันมาประมาณปีกว่าแล้ว ฝ่ายหญิงทำงานให้กับบริษัทต่างประเทศ คนเดียวดูทั้งประเทศ ทำตำแหน่ง Country Manager และพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน พร้อมทั้งเอ่ยปากชมว่าที่ภรรยาว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและ perfect มาก ฝากทุกคนช่วยเอ็นดูด้วย งานนี้เรียกว่าชัดเจนกันไปเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ